สำหรับวิดีโอตัวนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการ KYC บัญชี WeFi ของเรานะครับ เพื่อเปิดใช้งาน Full Function นะครับ หรือว่าทุกฟังก์ชันของ WeFi นะครับ อย่างเช่นบัตร Visa ของทาง WeFi นะครับ ที่เราสามารถที่จะเอามาเอาเหรียญคริปโตนะครับ หรือว่าใช้จ่ายคริปโตนะครับ ได้แบบที่เราไม่ต้องถอนเงินผ่าน Exchange อะไรเงี้ยครับ วิธีการ KYC ก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ จากนั้นก็มาตรงคำว่า card เนี่ยครับแล้วเราก็เลือก Start KYC ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ช่องแรกเนี่ยให้เรากรอกเป็นถนนนะครับ หรือเป็นซอยก็ได้นะครับ ไม่ว่าต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็กรอกเป็นซอยบ้านเราเลยครับ หรือว่าใครจะกรอกเป็นชื่อคอนโดนะครับ ชื่ออพาร์ตเมนต์ได้หมดครับ หรือจะเป็นชื่อหมู่บ้านก็ได้ตรงนี้นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับให้เรากรอกไปจนถึงอำเภอนะครับ จังหวัดนะครับก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็ประเทศนะครับพอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด continue ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ 66แทนศูนย์อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ 081เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ศูนย์ครับ ลบศูนย์เลยนะครับ เป็น 81 อย่างเงี้ยนะครับ หรือใคร 089 นะครับ ก็ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ ลบศูนย์ออก พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด continue ได้เลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะมี OTP มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็เอา OTP มาใส่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด continue ได้เลยครับ จากนั้นก็กด continue ต่อครับ กด continue ต่อได้เลยครับ ตรงนี้เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เขาก็จะบอกว่าอันนี้อีเมลเราใช่ไหมนะครับ ตามนี้เลยครับ ก็กด continue ต่อครับ ให้เราเลือกอันแรกนะครับ ว่าเราไม่ใช่คนอเมริกานะครับ continue ต่อเลยครับ ตรงนี้เขาก็จะระบุประเทศไทยมาให้อยู่แล้วเนาะ เลือก ID card ครับ เสร็จแล้วกด continue ครับ จากนั้นเราก็อัปโหลดรูปบัตรประชาชนของเรานะครับ ด้านหน้าลงมาได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็กด continue ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเขาจะให้เราทำการเซลฟี่นะครับ ถ่ายรูปหน้าเราเนาะ กด continue ได้เลยครับ continue ครับ กดอนุญาตขณะเข้าเว็บไซต์นะครับ ก็ทำตามนะครับหันลงข้างล่างหันหน้าขึ้นบน ซ้าย แบบนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ